สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ สิบแปด กันยายนหกห้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชคเดินทางมา ตามแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยต่องวดกับเซียนกลางดงฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ว่าจะไปตาม ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องฝนกระตกเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ทางช่อง ก็เลยเดินทางมาหาเซียนกลางดงแต่เช้าพี่น้องค่ะ เพื่อสิมาขอแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่องวดพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องค่ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ข้ามโฆษณา ทางช่องแหม่มพาโชคก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องค่ะ เขามาคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจทางช่องแหม่มพาโชคนำเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าพี่น้องบรรยากาศดีดียามมื้อเช้าก็ได้ บรรยากาศสดชื่นค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้แนวทางตัวเลขห้าน้อยของเซียนกลางดงพี่น้องค่ะแตกแปดสองสองแปดเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นให้หกศูนย์มันแตกเก้าศูนย์พี่น้องค่ะ เอฟ ซี เพิ่นกะโชคดี กันหลายท่านค่ะ แตกสองน้อยสอนเลยเนาะค่ะเนาะซึ่ง ทางช่องแหม่มพาโชคหรือว่าเซียนกลางดงเพิ่นก็บอกเราว่าแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงนี้ถ้าเป็นเลขหกก็สิเป็นเลขเก้าถ้าเป็นเลขเก้าก็สิเป็นเลขหกซึ่ง เอฟ ซี ที่ตามเซียนกลางดงประจำเพิ่นกะซึ่ง ได้โชคได้หมานกันหลายท่านเพิ่นโทรมาหรือว่าส่งข้อความมาขอบคุณเซียนกลางดงเด้อที่ให้แนวทางถือปังสุมือสุเว้นพอได้ใส่ได้สอย พอได้ทำบุญทำทานพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินประคองชีวิตไปว่าซั่นพี่น้องคะซึ่งเศรษฐกิจมันก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะจังได๋ก็ แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงพี่น้องคะน้อยเพิ่นก็แตก ซึ่งหวยรัฐบาลไทยเพิ่นก็แตกพี่น้องคะมื้อนี้ทางช่องแหม่มพาโชคจะขอแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะหลังจากคลิปนี้แล้วก็จะขอแนวทางตัวเลขห้าน้อยต่อกับเพิ่นค่ะ ซึ่งมื้อนี้เพิ่นสินิมิตดีหรือว่าฝันดีบ่ ทางช่องแหม่มพาโชคจะพาไปตามถามไทยเบิ่งว่า เพิ่นจะได้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยของเซียนกลางดงพี่น้องค่ะเพิ่นให้อ่างวดที่ผ่านมาเป็นคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่สองให้จับตามองเบิงสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงนอกจากลาวฮานอยแล้วหวยรัฐบาลไทยก็มีความแม่นยำพอสมควรพี่น้องค่ะซึ่งเพิ่นปล่อยงวดแรกก็แตกเลยค่ะเนาะค่ะ กะดีใจกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ได้ โชคได้หมานกับทางเซียนกลางดงเนาะพี่น้องค่ะให้จับตามองเราไว้ให้ดีๆพี่น้องค่ะอย่าพลาดค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดง ขั้นรุดกับ รุดมือหนึ่งพี่น้องค่ะอย่างเก่งแนวทางของเซียนกลางดงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารุดบางเทื่อกะเลขหกเป็นเลขเก้าเลขเก้ากลับเป็นเลขหกซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าใจเลยค่ะว่าถ้าเซียนกลางดงปล่อยเลขหกมาเพิ่นก็ต้องกลับหัวทันทีเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปเอ่อเมื่อวานนี้ แนวทางฮานอยเนาะ ทางช่องกาต้องกราบขอโทษค่ะขออภัยพี่น้องค่ะบางเทื่อก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะ บางเทื่อแอดมินก็สับสน ค่ะ ค่ะจังใดก็มาตามแอดไปถามไทยเซียนกลางดงสำหรับแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยต่องวดพี่น้องค่ะ ตามแอดมาค่ะ สวัสดีค่ะเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแหม่มพาโชคแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยกับเซียนกลางดงให้แต่ เอฟ ซี แต่เช้าเลยค่ะเพราะว่า เอ่อ เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายท่าน ว่าตามแนวทางตัวเลขต่องวดของเซียนกลางดงให้แอดมินสั่นซึ่งเมื่อวานนี้ อ่าทางช่องแหม่มพาโชว์ว่าสิมาตามแต่ว่าฝนตกลัดทางก็เลยมาบ่ได้ค่ะ
อ๋อหมู่บ้านก็ทาคุณแหม่มพาโชคอยู่ครับ
ค่ะ
บ่เห็นมา
วันนี้เท่าความก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยของเซียนกลางดงงวดที่ผ่านมาสิบหกกยหกห้าเซียนกลางดงปล่อยให้ห้า ห้าเจ็ดแปดเนาะ วันนี้ เอฟ ซี เพิ่นไปลงทุนมันตรงกันกับเลขดังซึ่งเลขดังเจ็ดแปดบัดนี้เพิ่นก็เลยตัดเลนซื้อแต่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้องค่ะแตกโปะเชะเลยค่ะ เอฟ ซี ก็โทรสนั่นหวั่นไหวโทรมาขอบคุณเซียนกลางดงพี่น้องค่ะ ซึ่งเพิ่นบอกว่าโอ้ยเซียนกลางดงคือมีความแม่นยำคักแท้ นอกจากให้น้อยให้เล่าแม่นแล้วหวยรัฐบาลไทยก็ยังแม่นอีก เพิ่นก็ ดีใจหลายพี่น้องค่ะซึ่งเพิ่นไปซื้อเจ็ดแปด เจ้ามืออันมัดซื้อบ่ได้เพิ่นก็เลยซื้อแต่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าตัวเดียวอันนี้เซียนกลางดง หลังจากแนวทางตัวเลขหวยรัฐบาลไทยออกไปแล้วบัดนี้ฝันดีนิมิตดีบ่ค่ะ
เอ่อฝันแต่คืนก่อนนั่นล่ะครับเมื่อวานว่าคุณแหม่มสิมาบ่ได้มาก็ฝันแต่คืนก่อนครับ ก็ ในฝันนะเนาะทางเส้นกระดงก็ฝัน ฝันว่าจังซี่ครับฝันว่านอนอยู่ป่านี่คล้ายๆว่า มีคนเข้ามาบุกรุกบ้านของเซียนกลางดงนะครับ
ค่ะ
คนแปลกหน้าครับเข้ามาประมาณกลางคนเนาะ เซียนกลางดงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาเด้อมันเป็นที่ส่วนบุคคลแต่ว่า เพิ่นก็บ่ฟังครับเพิ่นก็เข้ามาเซียนกลางดงก็เลยตกใจครับ
ค่ะ
ตกใจก็เลยยิงเพิ่นไป หกนัดครับ
อืม
ยิงเพิ่นเพิ่นแปลกหน้าน่ะไปหกนัด
ค่ะ
เพิ่นก็ล้มฟุบ จมกองเลือดเลือดสาดเลยครับ
โอ้
มานี่เซียนกลางดงก็ ยิงเพิ่นแล้วเลือดสาดเซียนกลางดงก็ว่ามันเรื่องจริงที่แท้มันฝันครับก็เลยสะดุ้งตื่นครับ ในความฝันน่ะ ก็ฝันแบบนี้แหละครับก็บ่รู้ว่าสิ ฝันดีหรือฝันร้ายแต่ว่า ถ้าเลือดสาดนี่ส่วนมากก็จะเลขมันจะเข้าครับถ้าฝันครับ
สำหรับนิมิตของเซียนกลางดงวันเถอะ
ครับแสดงว่าจมกองเลือดแต่ว่าเลือดสาดนี่มันคล้ายๆว่าเลขจะเข้าครับ ถ้าตีเป็นเลขนะครับในทาง
อืม ค่ะ
ในของไทยเฮาสมัยโบราณนะครับ
ค่ะ
ก็คือเลือดสาดทางทางเซียนกลางดงก็ก็ตีแล้วครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิถูกใจ เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาตีเบิ่งเด้อครับ
ค่ะ
เซียนกลางดงก็ ตีว่ายิงไปหกนัดก็ตีเป็นเป็นหกครับ
ค่ะ
เลขหกตรงๆเลยครับหกนัด ปืนก็นี่ก็เซียนกลางดงก็ตีเป็นแปดครับ
ค่ะ
ยิงกับมือก็ห้านิ้วก็เซียนต้องเป็นห้า เซียนกลางดงก็เลยตีเป็นว่าเป็นเลขหกแปดห้าครับ
อ๋อหกแปดห้า
ครับผมเป็นหกแปดห้าครับ ก็เอฟซี
อ๋อพี่น้อง
ไปพิจารณาเบิ่งว่าถูกใจ เอฟ ซี บ่
ค่ะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนครับก่อนมันสิไปปะทะกับเลขดังเพิ่นครับ เฮาปล่อยไปก่อนเฮาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับก็ก็ความฝันของเซียนกลางดงก็เป็นจั่งซี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะเซียนกลางดงเพิ่นกตีง่ายๆเนาะค่ะ ซึ่งปืนก็เป็นแปด เอ่อยิงหกนัดก็คือหกบัดนี้มือเพิ่นก็คือห้าเพิ่นก็ตีง่ายๆเลยหกแปดห้าคือจังงวดที่ผ่านมาซึ่งเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้จับปลาพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบกับพิจารณาค่ะหกแปดห้าเม็ดเดียวค่ะต่องวดของเซียนกลางดงพี่น้องค่ะ วันนี้พี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อว่าแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงนี่ก็คือ เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันพี่น้องค่ะซึ่งเซียนกลางดงหรือว่าแหม่มพาโชคก็บอกมาตลอดว่าแนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงนี่เลขหกกับเลขเก้าสิเป็นตัวเดียวกันพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็พิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเซียนกลางดงเพิ่นให้ต่องวดมาเม็ดเดียวเท่านั้นค่ะ วันนี้เดี๋ยวโค้งสุดท้ายทางช่องแหม่มพาโชคก็จะมาตาม ให้อีกพี่น้องค่ะว่า เซียนกลางดงเพิ่นจะยังเน้นยังย้ำให้ตัวเก่าบ่หรือว่าเพิ่นสิมีการเปลี่ยนแปลงอันใดบ่กะกะรอพี่น้องค่ะ รอรอฟังคลิปจากทางช่องแหม่มพาโชคให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อถ้า เอฟ ซี ท่านใด ยังบ่ได้กดกระดิ่งพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปจากทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้กะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องค่ะกะบัดนี้กะ สำหรับคลิปนี้กะให้เซียนกลางดงฝากหยังถึง เอฟ ซี บ่ค่ะหรืออวยพรให้ เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
อ๋อครับคือเซียนกระโดงก็อยากไฟฝาก เอฟ ซี ไว้ว่า เลขเอ่ออยากให้เป็นตัวรองคือเป็น เก้าแปดห้านำครับ
ค่ะอ๋อ
ให้คุณแหม่มพาโชคเพิ่มมาอีกครับ เป็นตัวรอง
อ๋อเป็นเก้าแปดห้านำ
เป็นตัวรองครับ
อ๋อเพราะว่ามันมันมันเลขตัวเดียวกันเนาะเก้ากับหก
ครับ ครับครับและเอฟ ซี ก็ยังสิ ได้ หาซื้อลอตเตอรี่ได้ง่ายคันบ่มีหกแปดห้าก็ซื้อเป็น
ค่ะ เป็น
เก้าแปดห้าครับ
เป็นเก้าแปดห้า
ครับผมเป็นตัวรองครับ
เอาค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ เช่นกลางดงบอกให้ซื้อไว้เลยว่าสันเป็นหกแปดห้ากับเก้าแปดห้ากันไว้ว่าสันพี่น้องค่ะ เอากะพิจารณาค่ะ พี่น้องค่ะ แนวทางตัวเลขของเซียนกลางดงก็งามเด้พี่น้องค่ะ หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องค่ะบัดเทื่อมันตรงกันกับสำนักดังเนาะค่ะ ซึ่งเซียนกลางดงเพิ่นก็ฝันได้แบบนี้เพิ่นก็ตีให้แบบนี้ค่ะ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดเห็นต่างตี นอกจากเซียนกลางดงเพิ่นตีให้แล้วกะพิจารณาเพราะว่า อ่าบางเทื่อกะความคิดกะบ่ตรงกันเนาะบางคนกะสิตีแนวทางตัวเลขบ่คือกันพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคกะขอขอบคุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อที่เขามาติดตามความเคลื่อนไหวของทางช่องแหม่มพาโชค ให้กำลังแรงใจ ด้วยดีเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ทางช่องแหม่มพาโชคกะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านลงทุนงวดสิมานี่ก็ขอให้เฮงให้ปังกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกทุกคนเด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ